หัวหน้าคะงานการหัวหน้าไม่ทำหรอคะแต่ร้องรำทำเพลงเนี่ยค่ะ
ฮะ ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ก็สวรรค์ไง
นครสวรรค์เหรอ
ไม่ใช่ สวรรค์สวรรค์รู้จักไหมสวรรค์
สวรรค์ หมายความว่ายังไง
สมาชิกใหม่มาถึงแล้วเหรอเทพ
ใช่ครับหัวหน้าเพิ่งตายสดๆร้อนๆเลยครับ
ตาย หมายความว่ายังไงอ่ะ
เอ้านายนี่ยังไงเนี่ย
เรียนหนังสือมาปะเนี่ย ใต้ก็หมายความว่าแค่ถึงก็คืออากาศสีม่วงเซ็กไม่หายใจนอนตัวแค่คืออย่างเงี้ยหน้าตาก็ดีไม่น่าโง่เลยนะจ๊ะคุณหนุ่มจ๋า
ถูกต้องแล้ว
นี่ฉันตายแล้วจริงๆเหรอเนี่ย
ก็เมื่อกี้นายถูกรถชนเปรี้ยงชักเอกแงกตายคาที่ฉันก็เลยต้องรีบพานายมาเดี๋ยวนายเห็นศพตัวเองแล้วจะเป็นลมอ่ะนะ
หัวหน้าขา
นี่ คุณ
อะไร
นี่ฉันตายแล้วจริงๆเหรอ
โอ้โหนี่ยังไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ยนี่ไงในนี้ระบุไว้ชัดเจนมากเลยเนี่ยนายธาราอาสนกิจชาตะ11 ธันวาคม 2527 มรณะ 2 มีนาคม 2596
2596 ปีนี้ 2556 ตายก่อนล่วงหน้า 40 ปีเนี่ยนะ
ก็เอาหน่าถือว่าเป็นโปรโมชั่นแล้วกันนะแต่ว่าพวกแบบประมาณว่าตายครั้งแรกอะไรเงี้ยลดให้ตั้ง 40 ปีเหมือนคล้ายๆตายป้ายแดงอะไรเงี้ย
ตายป้ายแดงขอโทษนะมึงคิดได้ยังไงเนี่ย
ว้า
คุณเป็นหัวหน้าใช่ไหมคุณนั่นแหละคุณเป็นหัวหน้าใช่ไหมคุณต้องรับผิดชอบด้วยคุณปล่อยให้ลูกน้องคุณทำงานแบบนี้ได้ยังไงผมไม่ยอมจริงๆด้วย
นั่นมาสิทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ้าวหัวหน้าเป็นหัวหน้าภาษาอะไรคะทำไมไม่ช่วยลูกน้องเลยคะ
ไม่รู้แล้วอยู่ด้วยกันก็น่าดูแลกันบ้างสิ
อ้าวหัวหน้ามาลงที่อับสรได้ยังไงคะอับสรไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยเลยนะคะ
ไม่รู้ละถึงไม่รู้อีโนน่าจะรู้อีเน่บ้างสิอีนี่เอานะ เราก็ค่อยพูดค่อยจากันเอาคืนไปก็ได้
ไม่เอาอ่ะยังไงหัวหน้าก็ต้องพาผมลงไปโลกมนุษย์ให้ได้
ข้าเนี่ยนะ จะให้จะไปเกิดใหม่ก็ได้แต่ว่าเจ้าต้องทำภารกิจให้ข้าสักอย่างหนึ่ง
ภารกิจอะไรครับ
ก็ ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าจะให้เจ้าทำภารกิจเกี่ยวกับความรัก โดยเจ้าจะต้องทำให้คนที่เป็นเนื้อคู่กันเนี่ยลงเอยกันให้ได้3 คู่
โธ่3 คู่สบายมาก
ภายในเวลา10 วัน
3 คู่ 10 วันเนี่ยนะโอ้ย
ถ้าเจ้าทำได้ข้าจะให้เจ้าไปเกิดใหม่แล้วเจ้าจะขออะไรข้าก็ได้
ขออะไรก็ได้จริงๆเหรอครับ ได้ผมจะรับภารกิจนี้แต่ผมขออย่างหนึ่งนะไม่เอาร่างจิ้งจกนะ
ไม่เอาร่างจิ้งจกอ่ะเทพ
ครับผม
พาคืนโลกมนุษย์
ได้เลยครับหัวหน้าที่ซื้ออะไรมาเยอะจังเลยเนี่ยวันนี้
ซื้ออะไรมาเยอะ อ๋อที่หนักอยู่ใช่ไหมอันนั้นน่ะมันหมู ซื้อมาตุนเอาไว้เยอะๆ จะได้ไม่ต้องไปกลับไปกลับหลายๆเที่ยว เดี๋ยวเต้ยเนี่ยเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะ เออ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะต้อยมันหนักเหรอ
ครับ
โอ้ยเป็นหนุ่มเป็นแน่นเอามานี่ช่วยถือเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีน้ำใจ
ขอบคุณครับ
เออทิพย์สุดฟ้าสว่าง
นี่ ทำอะไรอ่ะลุกเลยคนเขากวาดพื้นอยู่ไม่เห็นหรือไงฮะ
ยุ่งน่ะจะนอนโอ้ย
โอ้ยถ้าง่วงนอนมากก็ไปนอนที่อื่นเลยไปฉันจะทำงานคนขี้เกียจอ่ะไปไกลๆ
ขอโทษนะครับ ใครที่ขี้เกียจใครที่ตื่นแต่เช้าเนี่ยไปช่วยพี่ทองหยิบหิ้วของหนักๆตั้งแต่6 โมงเช้า ทั้งที่เมื่อคืนเนี่ยนอนตั้งตี 3เนี่ย
ใครจะนอนกี่โมงตื่นกี่โมงทำไมฉันต้องไปรับรู้
ไม่อยากรับรู้ และไอ้ที่มองข้ามรั้วมาทุกวันเนี่ยหมายความว่ายังไงจ๊ะ
ก็ ที่ฉันมองน่ะฉันมองคนไม่มีมารยาทชอบส่งเสียงดังไม่เกรงใจคนอื่นเขาบ้าง ถ้าย้ายบ้านหนีได้นะฉันบอกแม่ให้ย้ายไปนานแล้วไม่มาทนอยู่ติดกับคนอย่างนายหรอกนะจะบอกให้
จริงเหรอ ปากแข็งด้วยเนี่ยฮะ บ้านเรือนเคียงกันอย่าพูดทุกวันมองเมียถึงห่างอยู่เคียงห่างกันสักเพียงวาเดียว
แต่ดูไกลกันไม่เคยสัมพันธ์กลมเกลียว
เห็นหน้าหน่อยเดียวแต่ความรักเหนียววิญญาณ
อยู่ชิดติดกันแต่ความสัมพันธ์ขัดขวางเขตรั้วกั้นกลางสูงดังความเมตตา
ขอบรั้วปิดบังก็ยังเห็นกันได้นะ
ได้เห็นหน้าตาก็เวลาบังเอิญ
เมื่อยามวังเวงได้ฟังเสียงเพลงลอยลมรู้สึกชื่นชมแอบฟังนิยมชมเชยอยู่กันนานมาไม่เคยเข้าใจดีเลยวิตกอกเอ่ยไม่เคยคิดบ่นเบื่อหน่าย
ความรักแต่ครั้งจ้องมองหากันไม่เห็นแต่เช้าตกเย็นแม้ว่าไม่เห็นคุณตา
นี่เทพฉันถามจริงๆเหอะตอนนายตายเนี่ย นายเป็นอะไรตาย
ไม่นายอยากรู้จริงเหรอ
อืม
ไว้ก่อนแล้วกันเรายังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นะ
เฮ้ย
ฮะ
นี่ฉันลงมาโลกมารู้แล้วจริงๆเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ
โอ้ลืมเลยอ่ะ
ก็นายอยากจะลงมานักไม่ใช่หรือไงล่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเทพฉันไม่ได้ฝันไปเหรอเนี่ย งั้น ใครดีล่ะ มีแต่ผู้ชายเต็มไปหมดเลย งั้นช่วยหยิกแก้มผมหน่อยได้ไหมครับว่าผมฝันไปหรือเปล่าครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ฝันจริงๆด้วยอ่ะเทพ
มานี่มานี่
เทพเทพเทพ
นี่เลย
อุ้ยเทพ ที่นี่ที่ไหนอะเทพ
ที่นี่ก็อำเภออัมพวายังไงล่ะครับ
อ้าวนี่หาว
หาวอะไรเลยพี่เต้ย
นี่ขอโทษจ้ะโทรศัพท์มันติดพันนะวันนี้ลูกค้า
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่แขกครับ
ลูกค้าเหรอ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญค่ะทำไมไม่รีบบอก เชิญนะคะ
ครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ทราบว่าจะพักสักกี่คืนดีคะ
10 วันนะครับ
10 วันนะคะ10 วันที่นี่วันละ500นะคะเดี๋ยวจะไปเอาเอกสารให้กรอกนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
พี่ตาครับพี่ก้องกลับมายังครับ
ยัง แล้วก็ไม่ต้องถามเลยนะว่าเขาจะกลับบ้านกี่โมงกี่ยามเพราะพี่ไม่ทราบ เชิญนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณทารานะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปที่ห้องพักนะคะเดี๋ยวไปเอากุญแจก่อนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบใจนะเต้ย
ครับ
จ้ะ
เจอกันพี่ขอบใจมากนะน้องอย่าลืมมีอะไรปรึกษาพี่เซียน เซียนพระ ไอ้อ้าวโอเค
เชิญค่ะ
พระมีความสุข
เอ้า
เอ้า
เอาพี่ก้องสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีเต้ยวันนี้มาทำอะไร
เอาพอดีพาแขกมาให้พี่ตาครับ
โอ้ขอบใจมาก
เดี๋ยวผมรีบกลับแล้วครับ
วันหลังพามาอีก
เดี๋ยววันหลังมีกีตาร์นะครับ
ได้ ถ้าพี่ไม่อยู่ก็บอกพี่ตาเขาแล้วกัน
ได้ครับ
โอเคขอบใจนะ
ครับเจอกันครับ เอาพี่ก้องครับ
ฮะ
วันนี้เนี่ยพี่ตาเขาดูหงุดหงิดหงุดหงิดชอบคนนะพี่เหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะ
อ๋อเหรอ
ระวังตัวด้วยนะครับ
โอ้ขอบใจดวงชีวันโกรธเคืองฉันเรื่องอะไรจ๊ะ
มาทำไม ออกไปให้ไกลดีกว่า
อรไทยฉันมีผิดใดเล่านา
อย่ามาพูดจาถอยไปถอยไปให้ไกลตัวฉัน
แหม งอจริงๆที่มางอจริงๆงอ
มีคนรอออกไปขอพัฒนัน
ดวงชีวีรักเธอไม่มีแปรผัน
เบื่อคำรำพันทุกวันทุกวันของฉันระอา
รักรักรักพี่ยังรักอยู่เสมอนะจ๊ะ
อย่ามาละเมอเพ้อพลา
แม่งามสามวัยถึงจะเก่าไปก็งาม
นี่ อย่ามาลวนลามเพราะเธอคิดสร้างหาช้ำดวงใจ
เจอพอดีสวัสดีครับนี่จดหมาย
อ้าว เฮ้ยมาทำไมอะเนี่ย
อ้าวเจ้านายใช้มาเชิญอ่านนี่เป็นอะไรหรือถึงไม่ไปทำงาน ต้องติดตอนเสียงานเสียการเชิญชี้แจงไป
อ๋อ ไม่ไปทำงานแทนแน่จริง
โอ้โหติดก่อนนะครับคุณ
ต้องติดผู้หญิงแน่จริงใช่ไหม ดูนี่ดูนี่
ไหน
อะไรคะ ลิปสติกดวงใจ
อุ้ย ใช่ไหมคนดี
ฮะ
เฮ้ยพวกเธอจงฟัง
ไม่ฟังทุกอย่างแล้ว
ใจเย็นๆสิจ๊ะ
ไม่เย็นแล้วค่ะคุณเพ
โอ้ดวงตา
ไม่ต้องพูดจาพาที อยากเอาคนนี้
ขอทีขอที
เอาเป็นไร
ขิมจะต้องไปนอนแล้ว
นี่ คุณเห็นการนอนสำคัญมากกว่าผมใช่ไหมเนี่ย ก็ได้ ผมจะจำไว้ และอย่ามาง้อผมทีหลังก็แล้วกัน
ราตรีสวัสดิ์นะคะ
ตามใจ ถ้าอยากนอนก็เชิญนอนซะให้พอนะ ขอให้หลับสนิทฝันดีก็แล้วกัน
ฝันดีก็แล้วกันฝันดีก็แล้วกันคุณทารา
คุณอิม ยังไม่นอนเหรอครับ
ยังอะค่ะ
<laughs> แล้วคุณวายุไปไหนแล้วครับ
กลับไปพักผ่อนแล้วค่ะ
อ๋ออุ้ย ของคุณหรือเปล่าครับ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ทำไมรีบนอนจังเลยครับอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลทำไมคุณสองคนไม่คุยกัน
เอ๊ะแล้วทำไมคุณชอบยุ่งเรื่องคนอื่นจังอะคะ
นั่นน่ะสิครับ ก็ ผมอยากเห็นคนรักกันนะครับรักกันดีกว่าเกลียดกันไม่ใช่เหรอครับ
อืม อิ่มก็ไม่เห็นเคยบอกนี่คะว่าอิ่มเกลียดวายุ
งั้นก็แสดงว่ารัก
ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เอ้า ทำไมอะครับคุณอิ่มครับ ผมว่าชีวิตคนเรานะ ทำให้มันง่ายๆไว้เถอะ อย่าไปมีกฎเกณฑ์อะไรมากมายเลย อะไรที่ทำแล้วมีความสุขแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่น ผมว่าทำไปเถอะครับ
ขอบคุณสำหรับข้อคิดดีๆก่อนนอนนะคะ
ดึกดื่นคืนนี้ คนดี ของพี่คงฝัน
วันนี้นึกยังไงตื่นมาใส่บาตรนะคะ
อยากเรียนรู้วิถีชีวิตชาวอัมพวาบ้างครับ อีกอย่างหนึ่งก็ เผื่อผลบุญจะช่วยทำให้สิ่งที่คิดไว้มันสำเร็จด้วยคุณอิ่มครับแล้วคุณวายุก็ไปไหนฮะเนี่ยไม่มาใส่บาตรด้วยกัน
โอ๊ย
หรือว่า เขาเป็นผีเลยกลัวพระ
อุ๊ยคราวที่เราเห็นเจอพระก็แสบๆร้อนๆเหมือนกันนะคะ
นั่นสิครับดูผิวเขาดูเกรียมๆนะครับ
อุ๊ย คุณทาราร้ายมากไปว่าเขาดำได้ยังไงคะเนี่ย
<laughs> แหมไปเน้นขนาดนั้นคุณอิ่มมากร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
สงสัยคงยังไม่ตื่นนะคะ จะว่าไปเนี่ยอิ่มเองก็ยังไม่เคยใส่บาตรกับเขาเลยสักครั้ง งั้นเดี๋ยวใส่บาตรด้วยกันเลยนะคะ
พระท่านมาแล้วครับ
ค่ะ
นิมนต์ครับท่าน ผมว่าคุณอิ่มใส่ก่อนดีกว่าครับ
ได้ค่ะ อุ้ย
อุ้ย
เออ ก็ใส่พร้อมกันเลยสิโยมเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ เอาหน่าไม่ต้องอายพระอายเจ้าหรอก
งั้น คุณอิ่มใส่ก่อนดีกว่าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โยม
ขอโทษครับ
อายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุ
ครองรักกันไปนานๆนะโยม
ดังหนึ่งบุญมาหนุน นั้นนะ ตัวฉันกับเธอจึงพบเจอกันมา ต่างผูกพันมันในวาจา ไฟปองรักมาเพียงควันตาคนดี
แต่เป็นเวรเป็นนี้งานตามมา ความรักจึงมาพาระทมชีวิต สุดแปลกใจ เหตุใดคนดี คิดตัดไมตรีรักมีอันเป็นไป โอ้กำรักมีมา เป็นปัญหา พรางใจ ภาระ หนักไป ทำฉันใดจึงสมปอง
เหรอ
ผม รู้ว่า
แค่เวลาไม่นานที่อิ่มได้เจอคุณเนี่ยคุณก็ทำให้อิ่มรู้สึกมีความสุข อิ่มได้เป็นตัวของตัวเอง มีคนเข้าใจอิ่ม อิ่มถึงเลือกคุณนะคะ
ต่อไปนี้ผมจะไม่ให้คุณจากผมไปอีกแล้ว
โอ้ยคุกเข่าได้ด้วย
แต่งงานกับผมนะครับ แต่งเลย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  โอ้นะ
ตกลงค่ะ
เย้
ที่จิตใจฉันยิ่งมันรักเธอ หลงละเมอ เธอพร่ำไป รู้ไหมนั่น ความรักเรานั้นยิ่งใหญ่ เธอรู้หรือไม่ ว่าใจของใครหมายปอง
เธอเธอเธอเท่านั้น ที่จิตใจฉันยังมันหมายปองฝันเมื่อมอง
ฝันเมื่อมอง
ขวัญใจ
มองขวัญใจ
อยากละเมอเพ้อฝัน
ฝันผูกพันเพียงเธอเรื่อยไป
ยังไม่ชื่นชอบใครรักใครใครได้อย่างรักเธอ
เธอเท่านั้น จิตใจฉันยังมันรักเธอหลงละเมอ เธอพร่ำไป
ความรักเรานั้นยิ่งใหญ่